ยื่นข้อเสนอที่หนึ่ง ให้ชาวกัมพูชาถ้าอยากให้กองทัพไทยถอนทัพจากพระตะบองถอนทัพจากปันเตียเมนเจยถอนทัพจากปอยเป็ดหรือบุกเข้าไปถึงเสียมเรียบเลยเนี่ย ถ้าอยากให้เราถอนทัพให้ชาวพนมเปญโค่นฮุนเซนออกจากอำนาจก่อนถ้าไม่ยอมไม่ถอนทหารมีอะไรไหม ถ้ายากนัก ก็ตั้งโต๊ะ โต๊ะทางซ้าย เขียนว่า สมัครเป็น สัญชาติเขมร โต๊ะทางขวาเขียนว่าสมัครเป็นสัญชาติไทยถามดูว่าพี่น้องที่อยู่เสียมเรียบ อยู่ปันเตียเมนเจยอยู่ไพลินอยู่พระตะบองจะเดินมาสมัครเป็นคนสัญชาติไหน ถ้ารบกันเที่ยวนี้ เรานี่สามารถบุกเข้าไป ในแผ่นดินกัมพูชาได้และผมเสนอ ให้กองทัพภาคหนึ่งนี่ละ ถูกพี่น้องประชาชน ทัวร์ลงไปจนกระทั่งไม่มีที่จอดรถทัวร์แล้วตอนนี้ ให้กองทัพภาคที่หนึ่งบุกไปยึดพระตะบอง ให้กองทัพภาคที่หนึ่ง บุกไปยึดจังหวัดปันเตียเมนเจย ยึดปอยเป็ด แล้วเจรจา ยื่นข้อเสนอที่หนึ่ง ให้ชาวกัมพูชาถ้าอยากให้กองทัพไทยถอนทัพจากพระตะบองถอนทัพจากปันเตียเมนเจยถอนทัพจากปอยเป็ดหรือบุกเข้าไปถึงเสียมเรียบเลยเนี่ย ถ้าอยากให้เราถอนทัพให้ชาวพนมเปญโค่นฮุนเซนออกจากอำนาจก่อนถึงจะเจรจา คือเราไม่อยากจะไปยึดพนมเปญ เราก็ยึดพระตะบองเสียมราชอำเภอศรีโสพลจังหวัดบันเตียเมนเจยปอยเป็ดไพลินนี่ยึดให้หมด ยึดไว้เฉยๆนี่แล้วบอกว่าถ้าจะเจรจานี่ไปโค่นฮุนเซนก่อน โค่นฮุนเซนแล้วมาเจรจากันยื่นข้อเสนอ ปักปันเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ถ้าไม่ยอมไม่ถอนทหารมีอะไรไหม ถ้ายากนัก ก็ตั้งโต๊ะ โต๊ะทางซ้ายเขียนว่า สมัครเป็น สัญชาติเขมร โต๊ะทางขวาเขียนว่าสมัครเป็นสัญชาติไทยถามดูว่าพี่น้องที่อยู่เสียมเรียบ อยู่ปันเตียเมนเจยอยู่ไพลินอยู่พระตะบองจะเดินมาสมัครเป็นคนสัญชาติไหน มันก็เดินมาสมัครเป็นสัญชาติไทยหมดเลยครับพี่น้องทั้งหลายพอได้สัญชาติไทยแล้วก็ยึดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลกลับคืนมาเป็นของประเทศไทยเลยดีไม่ดี ไม่เห็นมันยากตรงไหนเลย แล้วต้องตำหนิ อธิบดีกรมสนธิสัญญา บอกว่าถ้าเรายกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราจะเสียเปรียบ เพราะ กัมพูชาจะกลับไปใช้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ไปใช้ก็ไปใช้สิครับ ก็เรายืนยันว่าเราจะปักปันเขตแดน ตาม แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นผิดไปจากนี้ไม่ยอม เมื่อเรายึดพื้นที่ไหนได้ เส้นลาดตระเวนหนึ่งต่อห้าหมื่น ผลักดันทหารกัมพูชาถอยไปห้าสิบกิโลเมตรถ้าเข้ามาในระยะห้าสิบกิโลเมตรยิงเลย เสร็จแล้วเราก็สร้างรั้วมาเรื่อยๆสิครับพี่น้อง ถ้ารัฐบาลไม่มีเงิน ก็ทำผ้าป่าสร้างรั้วมั่นคงกั้นชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเลย ให้บริจาค คนละร้อยก็ได้ใครบริจาคก็เขียนชื่อไปติดไว้เหมือนเราสร้างกำแพงวัดนี่เข้าใจไหมครับพี่น้องทั้งหลาย ใช้เงินทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าทำเป็นรั้ว ลวดหนามหีบเพลงแบบที่เวียดนามทำกับ กัมพูชาเวียดนามทำกับจีนระยะทางแปดร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เงินไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านบาทพี่น้องทั้งหลาย เราก็สร้างไหมนี่ สร้างรั้วเสร็จก็ทำถนนข้างรั้วนั่นละ เป็นถนนลาดตระเวน ติดกล้องวงจรปิดไว้ แล้วก็เอาโดรนบินลาดตระเวน เพื่อป้องกันไม่ให้โจรเขมรเข้ามาลักวัวลักควายพี่น้องประชาชนดีไม่ดีพี่น้องทั้งหลาย แก้ปัญหามันจะยากอะไรท่านอธิบดีกรมสนธิสัญญา เราจะใช้มึงต่อห้าหมื่นนี่มีปัญหาอะไรถาม เออถ้ามีปัญหาก็ดวลกันแบบแม่ทัพภาคสองพูดใช่ไหมครับพี่น้องทั้งหลายดวลกันเลย ให้มันรู้ไปว่าไผเป็นไผ พี่น้องครับ ผมถามคนที่อยู่แนวชายแดนเขานี่ต้องการให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขาไม่ต้องการให้เขมรมันมาแย่ มากวนประสาทมากวนบาทาอีกแล้วเขาต้องการอยู่อย่างสงบเพราะฉะนั้นต้องกำจัดระบอบฮุนเซน พี่น้องครับนี่ก็คือเรื่องเขมร ส่วนเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แก้ง่ายอย่างที่ผมว่านั่นแหละ เราจะ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และเราจะปักปันเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นยึดถือหลักอย่างนี้แล้วก็ถามกัมพูชาจะเจรจาไหมถ้าไม่เจรจาเราก็ทำรั้วหนึ่งต่อห้าหมื่นแต่ฝ่ายเดียวจะมาขัดขวางการทำรั้วเราเราก็สอยไปสิครับสอยไป ใครจะมาขัดขวาง ถ้าจะเอาชาวบ้านมาขัดขวางก็ยิงผู้ขึ้นไปก่อนถ้าไม่ไปก็ฉีดน้ำใส่ถ้ายังไม่ฉีดฉีดน้ำใส่ไม่ออกก็หนังสติ๊กยิงถ้าหนังสติ๊กยิงไม่ออกก็เล่นของหนักเลยทีนี้พี่น้องครับ เออ เราไม่ได้บุกรุก ประเทศเขาเรายึดแผนที่ของเราแผ่นดินของเรา อืม พี่น้องทั้งหลายนี่คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรื่องสุดท้ายที่พี่น้องประชาชนกำลังสนใจก็คือ แพทองธารชินวัตรมันจะอยู่หรือมันจะไป พี่น้องครับผมนี่แตกหักกับหัวใจตัวเองแล้ว ผมไม่สนใจ ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าอย่างไร จะวินิจฉัยให้แพทองธารหลุด ผมก็ไม่สนใจ จะวินิจฉัยให้แพทองธาร อยู่เป็นนายกอีกผมก็ไม่สนใจเพราะผมตัดสินใจแล้วว่าถ้าวินิจฉัยให้แพทองธารเป็นนายกต่อผมจะบอกพี่น้องยึดทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้องครับ นี่ผมจะบอกพี่ชิด ว่าให้ประกาศล่วงหน้า ทำไมต้องบอกประกาศล่วงหน้าบอกอีกสามวันเราจะมายึด แพทองธารก็จะสั่งตู้คอนเทนเนอร์มา มาปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลทีนี้แพทองธารมันก็เข้าไม่ได้ ภูมิธรรมมันก็เข้าทำเนียบไม่ได้ ปลัดข้าราชการเข้าทำเนียบไม่ได้หมดเพราะมันเอาตู้คอนเทนเนอร์ล้อมไปหมด ทีนี้เราทำยังไงเราก็อยู่นอกตู้คอนเทนเนอร์สิครับพี่น้องครับก็จัดเวทีมุมนั่นมุมนี้ร้องรำทำเพลงไม่ให้มันเข้ามาทำเนียบรัฐบาลถามมันจะไปอยู่ที่ไหนทีนี้ ถ้าเรารู้ว่าแพทองธารไปทำทำเนียบที่ไหนเราก็ตามไปที่นั่นใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย เอาประวัติศาสตร์ซ้ำรอย สมัยก่อนเรายึดทำเนียบรัฐบาลไว้ อาเขย ของแพทองธารชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกไม่ได้มาทำเนียบสักวันพี่น้องอยู่เต็มหมด อาเขยไปทำทำเนียบอยู่ที่สนามบินดอนเมืองพี่น้อง หนหวยอึดอัดทนไม่ได้ยกกันไปยึดทำเนียบรัฐบาลที่ดอนเมืองเลยใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย นี่แหละเขาเรียกว่ากงล้อประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยพี่น้องก็เตรียมตัวครับ รองเท้าใครไม่มีก็ใช้เกิบคีบแบบทหารเขมรก็ได้ <laughs> หรือใครมีรองเท้าผ้าใบก็ไปซักไว้ มีรองเท้ากีฬาก็ไปซักไว้ถุงเท้าก็ซื้อประเภทหกคู่ร้อยเหมือนผมซื้อดิเตรียมไว้เพราะต้องอยู่กันหลายวันเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนถุงเท้าโอ้ก็เปลี่ยนถุงเท้ารองเท้าไม่ต้องเปลี่ยนเตรียมไว้รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงเป็นอยู่นะครับขอให้เป็นนายกต่อไปยึดทำเนียบปิดทำเนียบรัฐบาล ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ประกาศอย่างเปิดเผย ไม่ต้องมาสงสัยว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้แพทองธารเป็นนายกต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ปิดทำเนียบไม่ให้มันเข้าสิครับพี่น้องแล้วก็ตามไปไล่มันมันอยู่ที่ไหนไปไล่มันที่นั่น อ้าว แล้วถ้าตัดสินให้มันหลุดล่ะ ถ้าตัดสินให้แพทองธารหลุดเราก็ต้องยืน ว่าพรรคร่วมรัฐบาล ถ้ายัง บ้าไม่เลิก ไปเชื่อฟังทักษิณ ไปหนุนชัยเกษมเป็นนายกเราก็จะไล่ชัยเกษมออกจากตำแหน่งเหมือนเดิมพี่น้องทั้งหลาย ทำไม เดี๋ยวหาว่าเราไม่มีเหตุผลเรามีเหตุผล เราต้องการแก้ปัญหาวิกฤตเขมร ให้มันเรียบร้อย และเรารู้ว่า ถ้ามีนายกจากตระกูลชินวัตร หรือมีนายกที่เป็นลูกสมุนของทักษิณสุดท้ายมันก็แก้ปัญหาเขมรไม่จบสักทีใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ดังนั้นเพื่อเป็นการขุดรากถอนโคนแก้ปัญหาเขมรให้มันเบ็ดเสร็จเราต้องไม่มีนายกรัฐมนตรีที่เป็นลูกสมุนทักษิณชินวัตร นี่คือเป้าหมายสูงสุด ที่จะนำความสงบสุขมาแก่พี่น้องประชาชนเจ็ดจังหวัดพี่น้องประชาชนอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดเขาจะขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไล่ตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยไม่ให้เป็นรัฐบาลออกไปให้ได้ เขาจะขอบคุณและพี่น้องทั้งประเทศจะขอบคุณพวกเราพี่น้องทั้งหลาย แล้วต้องบอกพี่น้องนะครับ ว่าถ้าจะยึดทำเนียบเที่ยวนี้ เราต้อง ไม่กลับนะ ไม่ชนะไม่เลิกไม่ชนะไม่เลิกไม่ชนะไม่เลิกขอบคุณครับผม
Music. Start.